รีวิวรุ่นบรรทุก แปดถึงสิบ ตันนะคะ อีแต๋นกิจเจริญยนต์การช่างนะคะ คันนี้จะเป็นตัวท็อปนะคะ อ่า เครื่อง อีซูซุ เทอร์โบ สามพัน อินเตอร์นะคะ ในส่วนของเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะ ในส่วนของตัวเทอร์โบนะคะ แล้วก็เดินท่อเหล็กให้ใหม่นะคะ คอมแอร์ใหม่นะคะ ก็เป็นระบบเอจิฟี่นะคะ ใช้เป็นระบบลมดูดนะคะ หม้อน้ำนะคะ มีอุ้มลมให้นะคะ ไออินเตอร์ก็เป็นของใหม่จ้ะ พวงมาลัย power นะคะ ก็จะเป็นตัวปั่นที่เป็นตรงรุ่นเลยนะคะ ของใหม่ กล่องน้ำมัน power นะคะ กล่องอากาศกล่องแก้วนะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะคะ ขาหน้านะคะ เป็นขาหน้า อีซูซุ ร้อยสิบนะคะ ยางหน้าเป็นยางเจ็ดร้อยขอบสิบหกนะคะ ความหนาของแหนบหน้านะคะ ก็จะประมาณนี้ นะคะ เดี๋ยวอีกด้านหนึ่ง โอเค เราจะเสริมกล่องให้นะคะ เก็บสีช่วงล่างเรียบร้อยนะคะ คันนี้เป็นระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ เป็นเหยียบเบรกจิฟฟี่นะคะ เก ลม เกความร้อนเกชาร์จนะคะ มีให้หมดเลยนะคะ คันโยกเกียร์ คันโยกสโลนะคะ คันโยกดำจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตีปิดกล่องหลังให้แบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นเบรกมือนะคะ แกนวงก็เป็นแกนวงหกล้อนะคะ จับง่ายๆถนัดมือเลย เบาะนั่งนะคะ กว้างขวางแน่นอนนะคะ นี่นะคะ ถังเบรกจิฟฟี่นะคะ ของเรานะคะ แล้วก็จะแถมแต่ลมให้อยู่แล้วนะคะ ทุกคันนะคะ สโลนะคะ เป็นสโลนิสสันนะคะ ในส่วนของตัว อ่าสโลนะคะ ก็จะทำแค่ลูกยางนะ ใส่ลูกยางให้กันสั่นนะคะ ให้เรียบร้อย คัสซีเป็นคัสซีเหล็กรางหน้าหกดามซับในให้ ทั้งเส้นเลยนะคะ กระบอกน้ำสี่ตันนะคะ ให้ท่อแฝง นะคะ แฝงแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวแหนบหลังนะคะ ความหนาของแหนบหลังนะคะ เป็นแหนบต้องใหม่เจ็ดเซนนะคะ นี่ ความหนาก็อยู่ประมาณนี้เลยนะคะ พอท้ายอีซูซุร้อยสิบนะคะ ยางหนังเป็นยางเจ็ดร้อยห้าสิบขอบสิบหกนะคะ ส่วนตัวของกระบะบรรทุกนะคะ จะกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะคะ ความยาวของกระบะบรรทุกนะคะ อยู่ที่สามเมตรหกสิบแล้วก็ความสูงอยู่ที่เมตรห้าสิบนะคะ สี่สามนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ จะเขียนจะเพ้นลายนะคะ อะไรก็สามารถแจ้งทางอู่ได้เลยนะคะ นะคะ จะเป็นรูปลักษณ์ ภายนอกนะคะ แล้วก็ตกแต่งถังน้ำมันหกสิบลิตรนะคะ ถังใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของ งานเพ้นลายนะคะ ตอนนี้เรามีช่างเพ้นฝีมือนะคะ เข้ามานะคะ อันนี้ช่าง เพ้นฝีมือเพ้นให้นะคะ นี่ก็จะได้สวยงามแบบนี้เลย ใครอยากเพิ่มเติมในส่วนของตัวรถนะคะ อยากได้เพ้นลายไหนรูปไหนนะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะ อาจจะเพิ่มเติมต่างๆในรถนิดหน่อยนะคะ นี่ นะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้จะไปส่งมาที่อ่ากุดน้ำใสนะคะ เอ่อ น่าจะใช่นะ เป็นอำเภอจตุรัสของเรานี่แหละค่ะ จังหวัดชัยภูมิเรานี่นะคะ อีกหนึ่งคิวงานนะคะ ใครอยากได้รถใหม่นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เก้า นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง เก้า เก้า เจ็ด แปด เจ็ด นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ